สวัสดีครับพวกผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu กับเกมคุกกี้รัน OvenBreak ครับวันนี้เราก็อยู่กับเซตทำแต้มเป็นเซตน้องไทม์ผัดด้วยเชสเหมือนกันแต่คลิปที่แล้วเราอยู่ใน M Land หนึ่งวันนี้เราอยู่ใน M Land สองกันนะครับเป็นเซตที่แต้มค่อนข้างเวอร์เลยนะครับเพราะว่าไอ้นอกจาก เอ็ม หนึ่ง ที่แต้มสมดุลแล้วอีกสามแดนที่เหลือนี่คือแต้มเวอร์หมดเลยนะครับสำหรับเซตน้องไทม์กับเจ้าตัวใหม่นะก็คือหลักห้าร้อยยี่สิบขึ้นหมดเลยเห็นชื่อคลิปก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าตาคลิปนี้เราจะได้แต้มประมาณเท่าไหร่ใช่ไหมครับมันก็เกินห้าร้อยยี่สิบล้านนะครับผมอ่าซึ่งบอกเลยว่าแต้มเยอะมากเพราะว่าใน M นี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยแต้มมันก็เยอะอยู่แล้วเพราะว่า M เนี้ยเมื่อก่อนนะครับมันจะเล่นเป็นผัดเป็นมาร์ชเมลโล่โอ๊ตตัวนั้นก็แต้มระดับห้าร้อยยี่สิบ ห้าร้อยยี่สิบห้ามั้งอะไรประมาณนี้ก็พอๆกับเซตนี้แต่ผมส่วนตัวผมให้เซตนี้แต้มมันมันไม่ค่อยแกว่งอ่ะเออ <laughs> ผมคิดว่าอย่างนั้นผมคิดว่าอย่างนั้นแต่ผมอาจจะคิดผิดไปก็ได้นะครับผมนะช่วงนี้ก็เออหลายๆคนถามหานะครับว่าสรุปแล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยโอ้โหน้องตบน้องบุงบุงหรือน้องโอไปยับเลยไหมผมว่าก็ไม่ไม่เชิงขนาดนั้นคือต้องเข้าใจก่อนว่าน้องบุงบุงหรือน้องโอเนี่ยมันจะใช้ในกรณีเคสที่ผัดแรกเนี่ยมันทำสามารถมันทำระยะได้สั้นๆนะครับผมเช่นอะไรบ้างเช่นเชสช็อกโก้ในคลิปที่แล้วที่เราเล่นไปที่มันไปไม่ถึงขวดเลือดนะครับไอ้ผัดฉลามเชอร์เบตอะถ้าเล่นกับเซตแบบนั้นผมมองว่าแต้มมันยังดีอยู่มากๆแค่หลังๆเนี่ยทีมงานเขาเหมือนแกล้งอะครับเหมือนแกล้งน้องโออะครับก็คือไม่เอาตัวที่แบบวิ่งระยะสั้นมาเลยนะเอาแต่ตัวไกลๆมานะครับมีไอ้ตัวนี้เนี่ยก็เหมือนจะไกลแต่ก็ใกล้เอ๊ะแต่เหมือนจะใกล้แต่ก็ไกลเอ้ยงงไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> อ่านะครับผมเซตนี้เนี่ยผมว่าเห็นเขาบอกว่าด่านเนี้ยทีมงานแจ้งว่าด่านนี้มีการปรับรายละเอียดยิบยิบย่อยๆผมก็ดูไม่ออกนะครับว่าเอ้ยเขาปรับตรงไหนวะ <laughs> ใครรู้บอกหน่อยแล้วกันว่าเขาปรับตรงไหนนะผมไม่ทันได้สังเกตเลยแบบจุดนั้นจุดนี้พี่บอกมาได้เลยนะผมสังเกตไม่ออกจริงๆนะครับผมนะนะลุยต่อกันนะครับตอนนี้แต้มเราไปเรื่อยๆเลยครับเรื่อยๆเลยครับ M นี้เนี่ยผมมองว่าถ้าเล่นชิงถ้วยแล้วแบบโหดๆเลยก็ควรจะต่ำๆก็ ห้าร้อยยี่สิบ เอ็ม ขึ้นนะครับตอนแรกเนี่ยผมเคยทายไว้ใช่ไหมว่าเออหลังๆเนี่ยน่าจะมีคุกกี้มาแซงเจ้าตัวน้องทาวแล้วปรากฏว่าณทุกวันนี้โอ้น้องทาวนี่ยิ่งมาใหม่ยิ่งนำขาด <laughs> ตัวอะไรใหม่มาไม่รู้จับมาไปผัดสองหมด <laughs> เออชายนิ่งก็เป็นใช่ไหมชายนิ่งก็เป็นผัดสองใน M เอ็ม สาม เอ็ม สาม ตอนที่มันมาใช่ไหมเออโอ้โหเรียกว่าน้องทามกินกับอะไรก็อร่อยจริงๆนะครับช่วงนี้ <laughs> มาแรงมาแรงมาแรงนะครับผมตัวเดิมแต่มาแรงจริงๆนะครับแต่ต้องอย่าลืมว่า patch เนี้ยไออัปเดตรอบต่อไปโอ้โหปรับตั้งห้าตัวใช่ไหมตอนนี้ผมคาดเดานะว่าทีมงานเขาแจ้งว่าปรับแค่ตัวหนึ่งแต่อีกสี่ตัวผมเดาว่าน่าจะปรับในการอัปเดตรอบต่อไปนะครับน่าจะเท่าไหร่วันที่สิบเอ็ดมั้งช่วงกลางๆเกือบเกือบกลางๆเดือนนะครับผมเออต้องรอดูว่าอาทิตย์ week นั้นเนี่ยจะมีตัวไหนเอาตัวนี้ลงไหมนะครับแวมไพร์อาจจะมีสิทธิ์เพราะว่าแวมไพร์มันสายวิ่งไกลอ่ะเออเพราะว่าถ้าจะชนกับน้องไทม์ได้ต้องเป็นตัวที่สายวิ่งไกลนะวิ่งสั้นนี่น่าจะเอามันไม่ลงนะครับ <laughs> เอาลงยากมากเลยเรื่องวิ่งสั้นนะครับคือวิ่งสั้นต้องแต้มแบบเวอร์จริงๆนะแบบไม้แรกจบแบบสี่ร้อยล้านอะไรเงี้ยถึงจะเอาน้องไทม์ลงถ้าไม่ถึงขนาดนั้นเนี่ยเอาไม่ลงจริงๆนะอ่าแต่น้องไทม์เราก็ใกล้แล้วนะครับใกล้จะเตรียมใช้ skill นะครับผมเนี่ยหลอดมาแล้วจะเป็น skill ปิดท้ายนะครับนี่ จังหวะพอดีเกินนะครับ มันอย่างที่ผมบอกไปว่ามันจะมี เอ็ม สาม กับ เอ็ม สี่ แต้มก็หลักห้าร้อยยี่สิบล้านเหมือนกันแต่ผมเห็นว่าสองด่านนั้นอ่ะผมเห็นจำไม่ได้นะแต่เห็นแวบๆว่าไม่ใช้เครื่องยนต์เลยนะเออผมก็แบบว่าต้องต้องไปฝึกอีกนะครับยังฝึกไม่ได้เลยนะตอนนี้นะครับนี่เมื่อกี้เนี่ยถ้าใครสังเกตเชสช็อกโก้ผมจะกระโดดช้าหน่อยไม่ใช่เทคนิคอะไรลืม <laughs> อย่างที่ผมไปว่าลืมจริงๆนะครับพอเรากดผัดสองไอไอตอนถ้าเราเล่นเป็นไม้แรกไม่มีปัญหาอะไรนะพอเราหยิบมาเล่นเป็นผัดสองแค่นั้นแหละพอเรากดผัดปุ๊บชอบลืมว่ะชอบลืมลืมลืมผมลืมบ่อยมากก่อนนี้อัดไปประมาณสอง take ครับลืมกด skill แบบวิ่งมาตั้งนานเอ๊ะทำไม skill มันไม่ออกอ๋อกูลืม <laughs> เป็นบ่อยเป็นบ่อยนะครับไม่รู้ว่ามีเพื่อนๆเป็นเหมือนผมไหมโอ้โหนี่โอ้โหเป็นอย่างบ่อยเลยนะครับเออคิดลืมไปเพราะอย่างที่บอกไปตัวนี้มันไม่ได้ใช้ skill auto โอ้แล้วยิ่งไปผัดสองนี่ต้อง remind ต้องเตือนตัวเองตลอดว่าเอ้ยกดแล้วนะต้องกดแล้วนะนะครับมานะครับนี่ตัวนี้แต้มมันอาจจะดูน้อยแต่แต้มมันจะเยอะตอนที่มันเลือดหมดแล้วมันจะพุ่งนะครับตอนนั้นพุ่งนี่คือได้แต้มเกือบสามสิบล้านเลยนะครับผมนะแบบหลัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ได้เลยแล้วแต่ด่านด้วยนะครับแต่คือมาตรฐานก็อยู่ที่ประมาณนั้นอ่ะยี่สิบห้า ยี่สิบหกประมาณนั้นต่ำๆนะครับอันนี้วิ่งธรรมดาชิวๆเลยนะครับอันนี้เนี่ยผม test ไปแล้วนะครับก็คือกดเร็วกดช้าด่านนี้ไม่ค่อยมีผลเพราะว่ายังไงก็เนี่ยมันจะตายด้วยที่หมากอันนี้เหมือนกันนะครับเออไม่เขาเรียกว่าหมากแล้วหมากคิงว่าผมจำไม่ได้แล้วดูไม่ออกนะครับเนี่ยมันก็จะตายที่หมากนี้เหมือนกันฉะนั้นกดเร็วกดช้าไม่ค่อยมีผลนะครับสำหรับผัดสองเซตนี้นะอันนี้เมื่อกี้เราจบที่ประมาณสี่แปดหกใช่ไหมอ่ะมาดูกันได้แต้มมาเท่าไหร่นะครับเนี่ยนะครับสี่แปดหกโอ้สามสิบกว่าล้านนะเออถ้าจำเลขไม่ผิดนะครับประมาณนี้สำหรับเซตนี้นะครับแต้มเยอะมากนะเออเดี๋ยวอีกสองด่านผมขอไปตัวไปฝึกก่อนนะครับไว้เจอคลิปหน้าสวัสดีครับ